มาจะสายวะ
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องเจ้าขาจำได้บ่ครับพ่อว่าแพ้แว่นี่
สบายดี
สบายดีไหม
สบายดี
ลิงกอก กินน้ำปลาแดกดิบ
บอกเลยแม่ชื่อข่อยก็มี
What's your name? What's your name? หลายคนก็อาจจะจำได้นะเจ้าค่ะน้องยังก็ลืมละสู
น้องบิว
ยังก็
บิวแบม
บิวแบมน้องบิวน้องแบมคนไหนชื่อบิวยกมือขึ้น
มือเคยว่าบิวนี่นะ
ใส่เสื้องามแท้ใส่เสื้อไผเนาะ
เสือเจลาคนว่าเจลา
เจลาบ่บ่ลัดละเจอมลา
เจมาลา เจลาคนว่าบ่เป็นนะ
สีแดงเลย
บ่ได้อยากแก้เอามาเอาเมื่อนะกระนุ่งนะบ่ได้อยากแก้
สบายดีปะลุงนึกว่า
สบายดีไหม
ปะลุงบ่เฮ็ดแต่หึงอะไรนี่จนจื้อบ่ได้แหละแต่ผู้ยามแรงปีที่แล้วเนาะ
สบายดีไหม
จำบ่ได้แต่ตีใหญ่แหละ
ใหญ่แล้วตอนนี้ย่างแล่นแล้ว
แล่น
ย่างแล่นแล้ว
สบายดีไหมแม่ว่าเฮ็ดอะไรสบายดีนะน้อง
กินข้าวปุ้นแล้วบ่จะสิเมื่อบ่ มื้อหยัง
โดยค่ะ ฝากกินปูนก่อนค่ะ
ทั้งเบิดจะคนก็สี่บ่
สี่คน
สี่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขาโรงเรียนแล้วเนาะ อันเดียวค่ะผู้สอง
สองเลย
ยัง
ยังบ่ทันละเขา
ผู้สี่ที่หาได้ยังสิเอาอีกบ่ลูกนั่นนะ
บ่
พอแล้ว ก็เดี๋ยวสินำหาลูกชายพุ่นจนได้10คน บ่ได้เฮ็ดหยังนอนเชิงกัน
ผู้ชายเคยออกมามียิ่งเช็ดจังใด
เนาะ
อุ้ย
ไผสิฮู้อันอนาคตล่วงหน้าบ่แม่นพระพุทธเจ้าแล้วสู่
พระพุทธเจ้าก็ยังบ่รู้นะ
มันก็เชิงกันจนกว่าสิได้ผู้ชายพุ่นแล้วเฮ้ย
โอ้ยอีมันก็ได้เนาะพี่น้อง บ่แม่นบ่เจ็บเด้อ
เฮ้อ
เพื่อสิได้เจ็บว่าซั่น
บ่เจ็บดอกตอนเชิงกันนาน
เออมันก็บ่เจ็บแล้วบาดมันสิออกติ
บ่ได้ลูกแล้วติเนาะ
ว้าย
ถ้าลูกออกวิทย์จังสิว่ายังได้หาขนาดลูกออกวิทย์แล้วยังบ่ได้ว่ายังได้นะ
ยังคือเบิ่งปลาลุงคักแท้
บ่เคยเห็นเด้
เอาเบิ่ง
ขอกินขนมน้ำปลาลุงนะลูก แล้ว
ใช้ขนมเบิดละบ่ ขนมเบิดละบ่
ง่ายมาก
ไปกินข้าวปุ้นทางนี้เขากำลังเฮ็ดข้าวปุ้นจ้า
อยากมาบ้าน
ด้านนักครัวบ่าววิกำลังทำข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำยาหยังคะ
สบายดีพี่น้องน้ำยาปลาเจ้าค่ะ
น้ำยาป่าไม่เฮ็ดตายบ่ได้เงินนี่
อ่ะบ่เห็นในเงินเห็นยังจ้ะ
เฮ็ดอยู่ป่า
น้ำยาปลา
แม่นบอก
โอ้ บ้าเฮ้ห้องดังไหมได
น้ำยาป่านะคะ น้ำยาป่านิลใส่ลูกชิ้นนะคะ
เริ่มอื้อๆแล้วนะ
อื้อแล้วบักแป๊บมันออกมาแล้ว
ออกมาจะเมื่อจะไม่เลยแปดที่สองลบเร็ว
สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
มาจ้าแกงหน่อไม้จ้าลอกกินข้าวปุ้นแกงหน่อไม้ไปก่อนนะคะ
บายพี่น้อง
ผู้ใดอยู่ล่างไล่กาแฟไปเดี๋ยวคือเห่าแท้
ไปแดกถูก
มายังไงยัง
มันมีเขียวละ
เขาแล้ว
เฟรดเอ้ยมากินแกงหน่อไม้ ทานข้าวปุ้นปะคะ
ปาก
ร้านซองนั้นเห็ดข้าวปุ้นจ้ะ ซองนี้กินล่องท้องป่ะ
มากระทิมกระแก่เบิด
อันนั้นอะไรคะ
เด็ดเอามา
เขาบอกว่าเขาปุ้น15 โลจะแบบหันกล้องมาทางนี้นะ คนปุ้น
เพิ่นมันงามไปเลยแต่แกะ
มาแปะเนี่ย แต่แม่มึง
ขัวแล้วล่ะพี่น้อง ขัวแล้วก็ตักลงหม้อ
มันเป็นเหี้ยมันขึ้นมัน
ระหว่างรอขนมจีนข้างหลังก็จะกินข้าวกับแกงหน่อไม้
ขึ้นมันเลยจ้ะ
สองหม้อเรียกหม้อนี่หม้อหนึ่งหม้อนี่หม้อหนึ่งมันไม่มีหม้อใหญ่ก็เฮ็ดสองหม้อ
มาเบล แกงมา
บีมแบมมันแกงไม่เหรอ
แซ่บแน่นอน เข้มข้น
มือหยิบเลยพี่น้องแซ่บ
หม้อนี้เอาลงไปหมดเลย
ไม่ทราบใครลงอย่างนี้
11 โมงแล้วบ่นี่นะ
ลงเขาบ่ได้
มันก็บ่รู้มันเบิดนะ
มัน11 โมง11 โมงป่ายแล้วบ่
อายายมาได้สัก
ยายมาเราก็อยู่อยู่แล้ว
ไปงานผัวแล้ว
รายงานผัวเราอยู่
รอไปก่อนนะจ๊ะ อันนี้ผักเครื่องแขกเครื่องเคียงกินกับขนมจีน อันนี้เป็นลูกชิ้น
เป็นยัดอี ปุ้งบ่ได้
จะดีกว่าผมพูดว่า
ปุ้งบกพวกนะ
ใครบ้านเนี่ย
ใส่ลูกชิ้นลงไป
มาบ่เห็น
คุณผู้ชม ลูกชิ้นปลาเป็นลูกๆอันนี้ก็ใส่ลูกชิ้นลงไป
นะ
สองหม้อ
กินบ้าครับ แกงทำไม
ลูกชิ้นนี่ล่างอยู่เนี่ย เดียวบ่ล่างแล้วแล้วมันจะ
ใช้กินกระปุ้นเด้อ
แต่ว่าขนมจีนถ้าใส่ลูกชิ้นแล้วมันอยากเสียไว้เนาะ ถ้าเฮ็ดแล้วคือกินให้เบิด กินบ่เบิดกับข้าวเข้าตู้ถ้าเฮ็ด ข้ามมือคือเสีย ใส่ลูกชิ้น
มือนะพวกกำลังปลูกหัว
อุ้มโทรศัพท์มึงไงใช่นะตัว จะเอามัน
น่ะว่าหลวงพ่อพี่มา
ไปสินานตาย พี่สินานตาย เบิ่งให้ครูมาเป็นหัวไก่ตายกันมึง
ใส่พูดลงมาให้มัน
ไม่ใส่ ใส่นมหน่อยแอ๊ ซื้อไอ้ยังคือเห็ดบ้าเตื้อยอยู่
กรอบกลัว
ต้องเอากินข้าวปุ้น
ตากันเบิ่งคุณอุดมใส่เบิ่งไหมเบิ่ง
เบิ่งลงไป
เนาะ
พงว่องแพงแว่ง
นี่เนื้อปลาเน้นๆนะจ๊ะ แต่ผมไม่ตีนไก่แต่ว่าใส่ลูกชิ้น
ว่ากันจะได้ตอนมานะ
มาไหนตอนมาแล้วก็กันนบมาสั่นแน่อยากมา
ตอนนี้ก็นบนะแม่
เอออยากมา
นบนะแม่ ว่าหันหลังใส่
พากันอัดซี่มาแบบนี้
อ่ะอัด
พากันอัดซี่มานะคะอัดซี่อัดหา
ซื้อซาเล้งเลยแบบนี้เลย เอาซาเล้งเลย
เอาแกงทำไมแล้วก็ย่าต่อแฟด
พูด
อาศัยมันกินบางนี้นะกินข้าวปุ้นนะคะ ใส่น้ำยาด้วยนะจ๊ะ เออ พูนสดบวยบวย
น้ำยาฆ่าแมลง
อ่ะสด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  กินเป็นตะแซ่บให้ปลาลุงบ้างนะ
เนี่ยปลาลุงเหมือนไหม
แม่พอกินกินแล้วนอนตื่นเลย
สดสด
นี่นะนี่นะ
กินได้ร้อยบ่มีมานี่แล้วฮุบเบิด
โอ้ยเผ็ดดิ
บ่กับบ่เพชรปานใดเด้อ
น้ำบ่เผ็ดดอกเป็นไรดอก
เจ้าละ
ใส่ผู้เอื้อยได้แซ่บบ่ แซ่บอยู่ ทำบ่แซ่บก็สิได้มื้อ
อังก็เอา
มันก็ยินเสียงว่าวไปมา มาเลยเสียงเลยเสียงว่าว
กินกินกิน
ว่าบ่เป็นอำมาลาบ่ให้กินได้น่ะ
กิน
ว้าว
กินเลยเออ
โอ้ยายมาดีแต่ยังบ่ล้างถ้วยเด้อเกลือ
รับผิดชอบถ้วยให้ถ้วยมันเดิมไหม นอนวัน
มาอยู่ข้างกูบ่คือหลายเลยแต่ถ้วย
มันกูคือกินไรหวย
กินเบิด
เนี่ย
พ่อใหญ่เลิศเนี่ยบอกกินบ่
ผู้กินก็กินผู้ตายก็มีละบาดนี้
ฮะ
โคโลอีนั่น
เอาบ่จานเล็กหน่อยนะ
เออใส่รถมันเลื่อนแล้วสวยเอาเองก็จับจับ
ก็บัวสอง
เพิ่นอิ่มเข้ามาแล้วบ่เพิ่นจะกินจับหนึ่ง
แกงน้ำไม้ก็มีเลยพุ่นอ่ะ
กูแล้วมึงที่เลิกกูเมื่อ
กินน้ำมันนะกินต่อแล้วเนาะวันนี้นะ
ระหว่างแกงหน่อไม้กับข้าวปุ้นสิกินหยังยายมา
เบิดท้องเลย
กินข้าวปุ้นก่อน
เบิดท้องขนาดนั้นนะจะใช้ร้านงานนะ
พ่อใหญ่เลิศได้ซะ
เรานะเมียกินกับแล้วผัวเด้อ
เหมือนกับเจเล่
เจเล่ เมียกินผัวอี
มามาพ่อใหญ่เลิศเขาก็ต้องกินม้าตาย
วาย
น้ำไผ่ได้หมาตะ
บีมแบมอ้าวกินลงไป
เพิ่นนี่นะ มันคือหัวเสืองามเพิ่น
สนับสนุนด้วยเสื้อผ้าจาก
ล้างถ้วยแล้วสิ
กทม
ว่าคือมันเซนให้คน
ได้อิ่มแล้วเอาลูกศิษย์ลูก
ตักลูกชิ้นให้เขาแน่นะแฟดนะลูกชิ้นเขาเบิดแล้วนะเขาตักกินแต่ลูกชิ้นตัว
ปันกันเด้อลูก
เช้าเย็นมันบ่ได้เผ็ดไปไหนเลย
บ่มันทอดเนี่ยนะ
มันห่อนแล้วมันลวก
กินพ่อมอนพ่อเมา
ขนาดเย็นๆนะกินแบบ
เคยใหญ่บ่
เราเต็มหัวรถ
เออเอาไฮไลท์เมียเราก็สิได้กิน
เจาะเจาะมาเลี้ยวหาอยู่
ใส่ว่ายายมาครับว่าเมียกินผัวอิ่มแล้วคือจอบเจาะมันหลัง
เออแล้วอยากบัวละหายอย่าไปว่าเรื่องเรื่องหัวหน้า
พ่อใหญ่เลิศน่ะต้องของหวานข้าวปุ้นเราบ่ปันไดดอก
เอาพักกันนานเลยบ่
ลุงวังกี้ดิป้าแล้วบอกนั่นนี่เดี๋ยวเราบอกว่าเจ้าเราบอกกินดอกเมาเห็นงานเราอะ
ช่วยแรงเซ็ตยายมาบาดตาย
กันเงิน
กันเลย
เราว่าเอาเงินนะมาพี่ได้ยายมาเราอะ ว่าเป็นผู้เฮ็ดเราอะ เมียเราเป็นผู้เก็บเงิน
จัดการสิลักเงินมันบ่
อยู่ธนาคาร อยู่ธนาคารพุ้นแหละ ยายมาก็สิว่า
บ่เลิกเว้นเมียจะเสื่องไว้ นางอีเสื่องเงินจะเสื่องในแอว บ่ได้เสื่องในนมได้
ลักสองมื้อแล้ว
เออ ลักสองมื้อแล้ว ลักไปใส่บัดนี้
ลักสีจางแล้ว บ่ลงเลย มื้อนี้คล้ายๆ แน่มื้อนี้นะ ท้องมันเบ่ง
คือบอกใบกระเดา
ท้องมันอืดบ่จัก
มาเอายาแล้วมาเอาวอนไปให้นั่น อัดเบิด บ่ลง เฮ็ดอ่องล่องอยู่ท้อง มามื้อนี้มาฉีดคือว่าที่เด็ด
มันยังท้อง
ว่ามันยังท้องค่ะ มันท้องมันเบ่งเนาะ
เป็น
ขา
พยาธิของเขา
ถ้ามันท้องอืด ยังท้อง
เป็นพยาธิของเขาหั่นแหละ
กินยาดะมันสิลงไหน อันนี้ท้อง ไว้บ่จะเห็นอีหลิวนะ บ่ย่างดอกว่อน บ่ย่างดอก เฮายาดะมันกินนะ ม้วน งัวมาย่างไปลูกแล้ว
ฉันงัว
มันทาสีเนาะ
ตาเหลือกเนาะ
ฉันงัวบ่ซ่ามันสิตายมาสองตัวบ่
ทาสีบ่
มันเป็นนั่นแล้ว
ลูกบ่ได้ มันเบ่งเลย
บ่ทันได้หมอบ่ทันมาซักยา
บ่ได้ลองได้จนมันแหน่
โอ้ย เขาก็
มันก็จนหันใจอยู่เลย
ผ้ามาปากปั่น
ลูกไปเดี๋ยว
กิน
มันก็ลูกอยู่ แต่ว่ามันก็มึน
กินห้อย กินพอสองสามมื้อแล้วโตสองอีก ว้าย เฮ้ย ก็สิ
พอมื้อ
เพราะว่าเอ้า งัวน้อย
ขึ้นไปตายอีกแหละ ตัวที่สามขึ้นไปตายอีกแหละ
บ่
ยากินอยู่มันไปเว้ย สิไปบ่
บัดนั้นแม่บักจันว่ามันแค้นหางกะ จะหางกะจะข้าวได้
มันไว
ว่ามันแค้นหางกะแล้วจังหวะปั่น
มื้อนี้มันคือสิ
ลูกหลานเว้าว่า
กินเฟืองแน่มื้อนี้นะ เที่ยวเฟืองแน่ เมื่อวานนี่นะ มีแต่นอนกับนอน
ว่อนมาเอาฮอดบ่ฮอดปากช่องทำบ่ทันเต็มคารถ
บัดทุกคนถามบักแง่มมันง่ายมันก็เฮ้ยเอา
มื้อเช้านี่มันแล่นติ จุเพิ่นฉีดยา มันโป๊ะ เมื่อวานนี่บ่โป๊ะ
ไปได้แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
แซ่บ
แซ่บบ่
บอกเพิ่นได้แซ่บ
ใส่กระปุกมาให้ระบากระพอง
แซ่บสิ
โอ้ เราตื่นแล้วบ่ เราบ่ซีน่ะ
เอางัวเขามาเลี้ยงบ่
น้องอย่างเพื่อ
งัวไปไงหน้าเหรอ งัวเขาไปแปะ
ตู้นะมันงัวคือว่ามันขาย
กัดมาพริกขึ้นนะ
เราซ่านั้น เอางัวเขามาเลี้ยง
ตายครับ
ตายสามเหรอ
นั่นแล้ว
โอ้ย กูจั่วอะไรก็ตายซะละเฮ้ย
ตายรถตอนกินนี่อีมีสิบ่ได้หอดได้หิว
อย่ามันตายที่นี่
พี่น้องเจ้าขา มาทางนี้สิบลาพาจากกันนะเจ้าค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจเจ้าค่ะ มันฮ้อนพี่น้องไปหานอนอยู่แถวใต้ฮ่มไม้ก่อนเจ้าค่ะ โอ้ย ฮ้อน เอ้า มันเอ้าเขาสิสุกพี่น้อง นี่แหละต้องมานอนอยู่หลังหัวบ้านนี่แหละจ้ะค่ะ อุ้มเครือสตันจ้ะ นอนเย็นในเปนี่แหละพี่น้อง เอาว่าไรยายห้างเจ้าค่ะ สบายดีจ้า